สวัสดีค่ะพบกับดิฉันเซกินิตยานิวงศากับรายการ Living in หัวหิน ที่ไหนดีที่ไหนเด็ด ในทำเลหัวหิน ชะอำเขาเต่าและปราณบุรี เราจะพาคุณผู้ชมไปชมกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่โครงการ Q Seaside ชะอำค่ะคุณผู้ชม โครงการนี้นะคะจะเป็นเกรดพรีเมียมในเครือของ Q House เลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็คอนเซปต์ของโครงการนี้จะมาในคอนเซปต์ Santa barbara ค่ะคุณผู้ชม จะเป็นยังไงนั้นไปชมด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ ระบบทางเข้าตึกแต่ละอาคารนะคะ จะเป็นลิฟต์แบบบล็อกชั้นค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ในส่วนของทางเข้าด้านหน้านะคะ จะเป็นระบบ Key Card Access แบบนี้นะคะ ไปชมแบบหนึ่งห้องนอนกันต่อเลยค่ะคุณผู้ชม ถึงแบบหนึ่งห้องนอนแล้วนะคะคุณผู้ชม ประตูจะเป็นระบบ Key Card Access แบบนี้นะคะ ใช้การ์ดแตะแบบนี้ เปิดเลยค่ะอืม แล้วเราก็เข้ามาสู่ห้องตัวอย่างแบบหนึ่งห้องนอนแล้วนะคะคุณผู้ชม ไซส์ที่เราพามาชมไซส์นี้นะคะ ก็คือ สี่สิบหก ตารางเมตรค่ะคุณผู้ชม ลักษณะเฟอร์นิเจอร์ที่เขาให้มานะคะ ภายในห้องก็จะเป็นแบบ fully furnished เลยค่ะคุณผู้ชม ลักษณะพื้นที่เขาให้มานะคะ ก็คือจะเป็นพื้นไวนิลลายไม้ค่ะคุณผู้ชม ตรงนี้นะคะ มาต่อในส่วนของครัวกันก่อนเลยนะคะคุณผู้ชม ตรงนี้นะคะ แต่ต้องพูดถึงครัวเนี่ยพื้นที่วางตู้เย็นที่เขาให้มาบริเวณนี้เลยนะคะคุณผู้ชม สามารถที่จะวางตู้เย็นนะคะไซส์ใหญ่ขนาดไหนก็ได้ แบบสองหน้าบานยังได้เลยค่ะคุณผู้ชม ในส่วนของครัวนะคะ เป็นแบรนด์ที่เขาให้มาก็คือจะเป็นแบรนด์ของ Starmark ค่ะคุณผู้ชม ตรงนี้นะคะ ตรงนี้มาพูดถึงบริเวณนี้จะเป็นซิงค์นะคะคุณผู้ชม ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นแบบเตาไฟฟ้าแบบสองหัวเตาแบบนี้นะคะ ที่ทางโครงการให้มา แล้วก็มุมนี้จะดีไซน์ไว้เรียบร้อยนะคะ เก็บลักษณะไว้เรียบร้อย นั่นก็คือของ Hood ค่ะ แบรนด์ที่ให้ก็คือจะเป็นของเตก้านะคะคุณผู้ชม ถัดมามุมนี้เลยค่ะ เอาสักขวดไหมคะคุณผู้ชม <laughs> มุมด้านนี้นะคะจะเป็นชั้นเก็บไวน์ค่ะคุณผู้ชมมุมนี้นะคะ นี่แล้วก็ตรงนี้ก็คือสามารถเก็บของได้สบายเลยค่ะ แบรนด์คุณภาพค่อนข้างดีเลยนะคะ แถมยังลิ้นชักเนี่ย ยังมีพื้นที่เก็บค่อนข้างเยอะเลยค่ะคุณผู้ชม นี่มีชั้นวางอีกเยอะแยะเลยนะคะ ต่อมาในส่วนของโต๊ะทานข้าวนะคะ ซึ่งเชื่อมต่อกับเคาน์เตอร์ครัวเลยค่ะ เพราะว่าเป็นสไตล์ของ Starmark ที่ให้มานะคะ เขาจัดวางโต๊ะทานข้าวไว้แบบสี่ที่นั่งแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม แต่ในส่วนของเก้าอี้นะคะ จะเป็นของเออสยามค่ะคุณผู้ชมตรงนี้ นี่ถัดมาเรามาพูดถึงในส่วนของวอลเปเปอร์ตรงนี้นะคะ ผนัง ผนังปกติแล้วทางโครงการเนี่ยจะให้มาแบบฉาบเรียบทาสีนะคะ จะไม่ได้ติดวอลเปเปอร์มาให้ แต่นี่เป็นห้องตัวอย่างค่ะ ก็เลยติดมาให้ครบฟังก์ชันเลยค่ะคุณผู้ชม ด้านนี้ก็คือจะเป็นชั้นเก็บรองเท้าค่ะ นี่นะคะ ตู้เก็บรองเท้ามีชั้นวางแล้วก็มีตู้ด้านบนอีกด้วยค่ะคุณผู้ชมนี่ ในส่วนของความสูงนะคะ ตั้งแต่ floor to ceiling เนี่ย ส่วนที่มีแอร์ฝังเนี่ย จะสูงอยู่ที่ สองจุดห้า เมตรค่ะคุณผู้ชม แต่ถ้าถัดออกมานะคะ ในส่วนของห้องรับแขกก็จะอยู่ที่ สองจุดหก เมตรค่ะคุณผู้ชม ในส่วนแอร์นะคะ ภายในห้องเขาก็ให้ไปด้วยนะคะ ให้แอร์ในส่วน living room แบบแอร์ฝังแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม เรามาต่อในส่วนรับแขกกันต่อเลยค่ะ มุมนี้นะคะคุณผู้ชมจะเป็นโซฟารับแขกสำหรับสองที่นั่งแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม ที่เขาให้มาแบบสองที่นั่งแบบกว้างนั่งได้สบายนะคะ แล้วก็โต๊ะกลางแบบนี้นะคะ ในส่วนของแบรนด์ที่เขาให้มาตรงโซฟาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Chic Republic ค่ะคุณผู้ชม ในส่วนของห้องรับแขกเนี่ยนะฝั่งด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นประตูสไลด์ทำให้พื้นที่วางทีวี จะเป็นมุมที่แบบว่าเฉียงไปนิดนึงนะคะ จะอยู่มุมด้านซ้ายมุมนี้นะคะ จะมีปลั๊ก support ไว้ให้ แต่ว่าในทางโครงการไม่ได้ตั้งมาให้ดูนะคะคุณผู้ชม มาต่อในส่วนของระเบียงกันต่อเลยนะคะ ว้าว ดูไซส์ประตูที่เขาให้มาสิคะคุณผู้ชม เปิดได้สองด้านนะคะ แบบนี้เลยสองหน้าบานขนาดใหญ่เลยค่ะคุณผู้ชม วัสดุตรงนี้นะคะ ตรงนี้กระจกจะเป็นอบหนาพิเศษนะคะ แบบไซส์ขนาด หก มิลเลยค่ะคุณผู้ชม และในส่วนของอลูมิเนียมตรงนี้นะคะ จะเป็นอบแบบพิเศษเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม ว้าว แต่ว่า คุณผู้ชมดูตรงนี้นะคะ พื้นที่ธรณีตรงนี้ที่ออกสู่ตัวนอกเนี่ยนะคะ มันมีความสูงค่อนข้างเยอะเลยค่ะคุณผู้ชมดูสิ นอกจากในส่วนของเห็นไหมคะขอบอลูมิเนียมแล้ว ยังมีพื้นที่ที่มาอีกเยอะเลยค่ะ ตรงนี้ที่เว้นไว้ให้เยอะเลย เหตุผลที่เขาบอกว่าเว้นไว้เยอะขนาดนี้นะคะ นั่นก็คือเพราะว่าป้องกันในส่วนของน้ำนะคะ เนื่องจากว่าห้องที่เราพามาเยี่ยมชมเนี่ยอยู่ชั้นล่างนะคะทำให้เวลาฝนตกเนี่ย น้ำเนี่ยถ้าไหลล้นเอ่อเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะเข้าห้องมาได้ค่ะคุณผู้ชม มาต่อส่วนระเบียงกันต่อเลยนะคะ ส่วนของระเบียงกันต่อเลยนะคะคุณผู้ชม พื้นที่ระเบียงนะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างที่สามารถตั้งโต๊ะทานกาแฟได้เลยนะคะ ชั้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นสไตล์แบบ pool access นะคะคุณผู้ชม ก็คือเปิดระเบียงก็สามารถลงสู่สระว่ายน้ำได้เลยนะคะ แต่ฟังก์ชันที่เขาให้มาเนี่ยฝั่งก๊อก จะอยู่บริเวณนี้นะคะคุณผู้ชม แล้วก็ในส่วนของปลั๊ก จะอยู่บริเวณนี้ก็ท่อน้ำทิ้งก็อยู่บริเวณนี้นะคะคุณผู้ชม เหตุผลที่เขาให้มาแยกกันเนี่ยเนื่องจากว่าเอ่อที่เขาเน้นสไตล์เป็นคอนโดตากอากาศนะคะ ไม่ได้เน้นแบบอยู่อาศัยเป็นประจำดังนั้นเนี่ยพื้นที่ในการวางของแบบว่าเครื่องซักผ้าจึงไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของบริเวณระเบียงที่เชื่อมไปสู่สระว่ายน้ำกันต่อเลยนะคะ ว้าว เหล็กตรงนี้ค่อนข้างหนาเลยนะคะเขาให้แบบเหล็กหล่ออย่างหนามาเลยค่ะคุณผู้ชม ถัดมาเรามาดูในส่วนของห้องนอนกันต่อเลยนะคะ เมื่อกี้เราพูดไว้นะคะ ห้องนอนด้านหน้าเนี่ยเขาจะทำเป็นฉากกั้นแบบนี้ ไม่ได้ให้เป็นในส่วนของผนังกำแพงนะคะ ดังนั้นมุมโซฟาที่บอกว่าเมื่อกี้นะคะ มุมนี้เลยค่ะ ที่จะเสียบปลั๊กทีวีนะคะ มุมด้านนี้เหมือนจะตั้งทีวีอยู่บริเวณนี้ค่ะ ดังนั้นมุมทีวีก็เลยจะเป็นแบบลักษณะเฉียงค่ะคุณผู้ชม วัสดุที่เราบอกเมื่อกี้นะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นอลูมิเนียมอบแข็งนะคะคุณผู้ชมแบบหกมิลเลย แล้วก็เป็นเออเออไม่ใช่สิ กระจกนะคะ กระจกลักษณะอบแข็ง กระจกอบแข็งขนาดหกมิลเลย แล้วก็เป็นวัสดุตรงนี้เป็นอลูมิเนียมอบพิเศษค่ะคุณผู้ชม อืม นี่ก็จะเป็นรางนะคะ ถัดเข้ามานะคะ อย่างที่บอกว่าตรงนี้นะคะจะเป็นไวนิลลายไม้เชื่อมต่อในส่วนของห้องรับแขกแล้วก็ในส่วนของห้องนอนแบบเดียวกันเลย ไซส์เตียงนะคะที่เขาให้มาตรงนี้ จะเป็นขนาด ห้า ฟุตค่ะคุณผู้ชม แต่ถ้าคุณผู้ชมจะติดตั้งแบบ หก ฟุตก็สามารถได้เลยนะคะ เนื่องจากว่าพื้นที่ด้านข้างทั้งสองฝั่งเหลือเยอะเลยค่ะคุณผู้ชมบริเวณนี้นะคะ แล้วก็โต๊ะหัวเตียงให้มาด้วยนะคะคุณผู้ชม มุมด้านนี้ก็คือจะเป็นกระจกรับแสงค่ะคุณผู้ชม ฝั่งด้านนี้นะคะ นี่เป็นกระจกรับแสงแบบเปิด เปิดแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม เป็นบานสไลด์นั่นเอง ว้าว เรียกได้ว่าห้องนี้เนี่ยรับวิวแบบว่าสระว่ายน้ำเต็มๆเลยค่ะคุณผู้ชม ในส่วนของเตียงและฟูกให้มาด้วยนะคะ จะเป็นแบรนด์ของ Chic Republic ค่ะคุณผู้ชมเฟอร์นิเจอร์ที่ลอยตัวแบบนี้นะคะ จะเป็นแบรนด์ของสยามค่ะคุณผู้ชม มาต่อในส่วนเคาน์เตอร์ที่เอ่อ โต๊ะแต่งตัวตรงนี้เลยนะคะ นี่เป็นมุมสำหรับคุณผู้หญิงค่ะคุณผู้ชม นี่ นั่งมองตัวเองเวลาแต่งหน้านะคะ มุมนี้เลยค่ะคุณผู้ชม กระจกที่เขาให้มาก็คือจะเป็นบานที่ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะคะ แล้วก็คุณผู้หญิงเนี่ยอาจจะไม่พอในส่วนของพื้นที่เก็บเครื่องสำอางนะคะคุณผู้ชม เนื่องจากว่าคอนโดเนี่ยเป็นสไตล์ตากอากาศ ดังนั้นเขาถึงมีลิ้นชักแค่สองลิ้นชักตรงนี้นะคะคุณผู้ชม แต่กระนั้นคุณผู้ชมก็สามารถที่จะ มีโต๊ะวางตรงบริเวณนี้นะคะ ที่จะวางเครื่องสำอางได้ สามารถวางได้แบบหลายชั้น อาจจะ สามสี่ ชั้นได้เลยค่ะบริเวณนี้นะคะ ถัดมาเป็นตู้เสื้อผ้า นี่ ตู้เสื้อผ้านะคะก็คือจะบิ้วแบบว่า floor to ceiling เลยนะคะอ๋ออย่างที่บอกว่า floor to ceiling ของเอ่อห้องนี้จะอยู่ที่ สองจุดหก เมตร ดังนั้นตู้เสื้อผ้าก็เลยมีความสูงอยู่ที่ สองจุดหก เมตรเลยค่ะคุณผู้ชม ด้านบนนะคะจะเป็นแบบลักษณะแขวน และตรงนี้ก็คือเป็นแบบพับ มีลิ้นชักเก็บของนะคะ บริเวณนี้กับนี่ ว้าว นี่ เห็นไหมคะ แล้วก็ด้านบนขออนุญาตไม่เปิดนะคะ เนื่องจากว่าไม่ถึงค่ะคุณผู้ชม แอร์ในส่วนของห้องนอนนะคะ จะเป็นแอร์แบบแขวนแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม แต่ในส่วนของห้องรับแขกนะคะ อย่างที่บอกไว้ก็คือจะเป็นแอร์แบบฝังค่ะคุณผู้ชม มาสู่ห้องน้ำกันต่อเลยนะคะ วัสดุขอบวงกบตรงนี้นะคะ จะเป็นประตูออกขอบไม้ค่ะคุณผู้ชม ส่วนประตู ประตูตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบเดียวกันก็คือเป็น เอช ดี พี เอฟ ค่ะคุณผู้ชมประตูนี้นะคะ วัสดุเดียวกันกับข้างหน้าเลยค่ะ แต่ไซส์จะเล็กลงมาก็คือกว้างอยู่ที่ แปดสิบ นะคะ สูงอยู่ที่ สอง เมตรค่ะคุณผู้ชม นี่ว้าวว้าวว้าว ไฮไลท์ของห้องนี้นะคะ ก็คือจะอยู่ที่ห้องน้ำที่จัดฟังก์ชันไว้เป็นด้านนี้จะเป็นอ่างล้างมืออ่างล้างหน้า แล้วก็กระจกนะคะ ที่สามารถเปิดโอ้ยเปิดผิดทางค่ะคุณผู้ชม เปิดอย่างนี้นะคะ เป็นชั้นเก็บซ่อนด้านใน และมุมนี้ก็ให้เป็นในส่วนของปลั๊กมาด้วยค่ะ ปลั๊กเพื่อที่จะเวลาคุณผู้ชายอยากโกนหนวดนะคะคุณผู้ชมก็บริเวณนี้เลย ในลักษณะกระเบื้องที่เขาปูนะคะ บริเวณนี้นะคะคุณผู้ชมจะเป็นหินอ่อนแท้นะคะ ถึงบริเวณนู้นเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของผนังผนังตรงนี้นะคะเขาจะปูเป็นกระเบื้องค่ะ เป็นกระเบื้องลายแบบลายหินอ่อนนิดนึงนะคะคุณผู้ชม ส่วนตรงนี้ก็คือเป็น tempered glass นะคะ ที่เขาให้มาแบบนี้เลย บริเวณห้องน้ำตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม ที่มีให้แบบทั้งอาบแบบนี้นะคะ อาบบริเวณ shower ตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นอ่างค่ะคุณผู้ชม ส่วนตรงนี้นะคะ ที่เขาปูก็จะเป็นโมเสกค่ะคุณผู้ชม บริเวณนี้เลยนะคะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างค่ะคุณผู้ชม ลงได้กี่ท่านคะ ลงได้ประมาณ หนึ่งท่านนะคะคุณผู้ชมอ่างตรงนี้นะคะ แล้วก็กระเบื้องบริเวณนี้นะคะ ปูจนถึงฝ้าเลยค่ะคุณผู้ชม เป็นกระเบื้องลายหินอ่อนนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ในส่วนฟังก์ชันห้องน้ำที่เขาให้มานะคะ จะมีพื้นที่วางสบู่แบบนี้ อยู่นิดเดียวเองนะคะคุณผู้ชม จะไม่มีพื้นที่วางเยอะดังนั้นเนี่ยคุณผู้ชมสามารถซื้อแบบว่าตะกร้าชั้นวางสบู่มาไว้ได้เลยนะคะ หรือจะเป็นแบบแขวนหรือแบบตั้งก็ได้ แล้วแต่ความชอบของคุณผู้ชมเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อห้องถัดไปกันต่อเลยดีกว่าค่ะ